อุปกรณ์ในการเล่นหมากรุกไทย ประกอบด้วย 1. กระดานหมากรุก เป็นกระดานสี่เหลี่ยม มีตารางสี่เหลี่ยมจัตุรัสด้านละ 8 ช่อง 2. ตัวหมากรุก มีรวม 32 ตัว แต่ละฝ่ายจะมี 16 ตัว ตัวหมากรุกจะทำเป็นสองสีให้เห็นแตกต่างกัน เช่น ดำกับขาว แดงกับดำ กติกาการเล่นหมากรุกไทย 1. ผู้เล่นแต่ละคนจะผลัดกันเดินหมากของฝ่ายตนเองครั้งละหนึ่งตัว 2. ถ้าเดินหมากของฝ่ายตนเองไปในตำแหน่งที่หมากของฝ่ายตรงข้ามตั้งอยู่ หมากของฝ่ายตรงข้ามจะถูกกินและนำออกนอกกระดาน ยกเว้นขุนจะถูกกินไม่ได้ 3. ถ้าเดินหมากไปในตำแหน่งที่ตาต่อไปสามารถกินขุนของฝ่ายตรงข้ามได้จะเรียกว่ารุก โดยตาต่อไปฝ่ายตรงข้ามต้องป้องกันหรือเดินหนีไม่ให้ขุนอยู่ในตำแหน่งที่ถูกกิน 4. ถ้าขุนถูกรุกอยู่และไม่สามารถเดินหนีหรือป้องกันการรุกได้ จะถือว่ารุกจนและเป็นฝ่ายแพ้ 5. ถ้าขุนไม่ถูกรุกแต่ในตาต่อไปไม่สามารถเดินหมากตัวใดๆ ได้เลย จะเรียกว่าอับและจะเสมอกัน ต่อไปเราจะไปดูวิธีการเดินและการกินของหมากแต่ละตัว เบี้ย วิธีการเดินและการกิน มีการเดินไปทางข้างหน้าและกินในแนวทแยงหน้า เมื่อเบี้ยไปถึงแนววางเบี้ยของฝ่ายตรงข้ามจะกลายเป็นเบี้ยหงาย และมีการเดินและกินเช่นเดียวกับเม็ดทุกประการ เม็ด วิธีการเดินและการกิน มีการเดินและกินไปในแนวทแยงทั้งสี่ด้าน โคน วิธีการเดินและการกิน มีการเดินและกินไปในแนวทแยงทั้งสี่ด้านและเดินไปข้างหน้า เรือ วิธีการเดินและการกิน มีการเดินและกินไปในแนวตั้งและแนวนอนระยะยาว ไม่สามารถเดินข้ามตัวอื่น ๆ ได้ ม้า วิธีการเดินและการกิน มีการเดินและกินเป็นรูปตัวแอลในทิศทางรอบตัว สามารถข้ามหมากตัวอื่นได้ ขุน วิธีการเดินและการกิน มีการเดินและกินไปในทิศทางรอบตัวได้ แต่ไม่สามารถเดินเข้าไปในตากินของฝ่ายตรงข้ามได้